Good morning Bangkok ค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ทุกคนจากดาวอังคารเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์วันศุกร์ วันหยุดค่ะ ขอโทษค่ะ ขอให้มีความสุขวันหยุดทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ โอเค บ่เว้าหลายดอก เจ็บคอ <laughs> มาเว้าเรื่องซุมนี้ดีกว่า <laughs> เว้า 10 ชาติก็บ่หมดนะคะเนาะ ความชั่วพวกมันเนาะ อีเฒ่าเป็นจั่งใดล่ะ หือ อย่าปากสูนี่เนาะ มันกลายเป็นกมลสันดานไปแล้วล่ะเด้อ สูนี่ สิแม่นสูบ่เคยมองเห็นความผิดของเจ้าของ สูบ่เคยมองว่าสูเฮ็ดหยังผิด มันก็ต้องเจอกับคนคือพวกกูนี่ล่ะ มึงคิดว่ามึงลบออกอะ มึงลบทันอยู่บ่ฮะ อีสันดาน มึงอย่าลืมนะว่าพวกกูเป็นช่องแฉเด้อ ส่วนกูสิส่งให้ไผนั่น มึงลบคลิปน่ะ มันบ่ทันดอก มึง ส่วนกูสิส่งให้ผู้ใดนั่น กูบ่จำเป็นต้องบอกมึงเด้อ คนโง่ๆคือสูน่ะ คิดเอา สูบ่ทันดอก กูสิบอกให้ แล้วมึงบ่ต้องมาปากดีดอกว่าบ่มีไผรู้จักมึง บ่สนบ่แคร์ ก็แม่น มึงบ่รู้จักพวกกู แต่พวกกูรู้จักมึงไง เพราะว่าหยัง เพราะว่าพวกมึงเฮ็ดยูทูบ บ่ว่ามึงสิเว้าสิจาหยัง มึงสิเฮ็ดหยังลงไป มึงสิสื่อหยังลงไป แน่นอน พวกกูเป็นช่องแฉ พวกกูมาจับสู พวกกูมากระชากสู พวกกูมาเล่นงานสู พวกกูมาแฉสู เอาหน้ากากของสูมาให้สังคมรู้ว่า สูมันมีพฤติกรรมแบบนี้เด้อ ลวงโลก ขี้ต้มขี้ตั๋วคน หลอกลวงคน ด่าคน เป็นแม่หมาๆ เพราะว่ามึงปล่อยให้ลูกมึงมาเฮ็ดพฤติกรรมชั่วๆ อยู่เมืองไทย อยู่ประเทศไทยพวกกู เพราะฉะนั้นมึงบ่ต้องมาถามว่า เฮ้ย พวกกูมีสิทธิ์หยัง พวกกูสิทำหยัง แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎ มีกติกา มีกฎหมาย จั่งซั้นเพิ่นสิมีไว้เฮ็ดหยังเนาะ กูสิบอกมึงให้เด้อ อีสันดาน พวกกูมีสิทธิ์หยัง มีสิทธิ์แน่นอน 100% เพราะว่าพวกกูเป็นคนไทย 100% ถึงกูสิอยู่ต่างประเทศ กูก็มีสัญชาติไทย 100% นะ กูมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของกูได้ ในนามเสียงของกูว่ากูเป็นประเทศไทย มีสิทธิ์มีเสียงที่กูสิเฮ็ดสิ่งที่มันถูกต้อง บ่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้า บ่จำเป็นต้องว่าจบปริญญาเอก ปริญญาโท ทุกคนมีสิทธิ์ ถ้าว่าอันใดมันบ่ถูกบ่ควรเด้อ กูสิบอกมึงให้ แล้วมึงล่ะ มีสิทธิ์หยัง กูถามมึงคืน มึงมีสิทธิ์หยัง มึงเป็นคนเริ่มต้นเอาเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แม่กับลูกด่ากัน ขายกัน ประจานกันนะ คลิปที่มึงว่ามึงเอาแหนบดึงหลานมึงออกมานะ สี่ห้าคน กูยังมีอยู่นะ กูยังมีอยู่ แล้วก็บ่ต้องห่วงว่ากูสิบ่จัดการ บ่ดำเนินการหยังเด้อ บ่ต้องห่วง กูสิส่งให้ไผเรื่องของกู สิทธิ์ของกู เพราะว่ากูทำหน้าที่พลเมืองดีเด้อ อีเฒ่าเด้อ มึงอย่าปากดี มึงบ่โนสนโนแคร์บ่ได้ดอก เพราะว่ามึงก็ถือว่าเป็นคนของประชาชน เพราะว่าพวกมึงหาแดกเงินยูทูบ มึงเงินภาษีที่เขาจ่ายไป พวกมึงก็เอาไปแดก เข้าใจ เพราะฉะนั้นพวกกูมีสิทธิ์มีเสียง บ่มีไผเก่งกว่ากฎหมาย กูสิบอกให้เด้อ ถ้าอันใดบ่ถูกบ่ควร สูเฮ็ดลงไปน่ะ มันบ่ได้ออกจากปากไผ มันก็ออกจากปากสู มันบ่ได้ออกจากคลิปผู้ใด มันก็ออกจากคลิปสู เสียง วาจา หน้าตา ก็แม่นสูเด้อ มึงหลุดตลอด สู แล้วก็อีคกเด้อ อีกะโหลกหมา อีหน้าส้นตีนนะ อีดังหมู ฮะ อีลูกทรพี อีอัปรีย์จัญไร มึงบ่ต้องมาเว้าดอกว่าคนสิงคนซอม อีสาดซั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาจากแม่มึงเองเด้ คือจั่งมื้อนี้เด้ แม่มึงบอกว่ามึงขังลูกมึงไว้ในห้อง อีสันดานหมา ถึงแม่มึงบ่เว้าไผเขาก็เบิ่งออก ทุกคลิปเลย ลูกมึงฮ้องกรี๊ดกรี๊ด มึงเอาโทรศัพท์ เอาแท็บเล็ตให้มันเล่นเด้อ อีสาดซั่วเด้อ ก็แม่นลูกสูอยู่ สูสีกันออกมา สูสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ แต่ว่ามึงอย่าลืมนะ มีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะ อีสันดานหมา อีสาดซั่วเด้อ อีจบ ป.2 เคิ่ง มีกฎหมายคุ้มครองเด็ก คุ้มครองสตรีคนชรา มีฮอดกฎหมายคุ้มครองหมา แต่บ่ได้มีกฎหมายไว้คุ้มครองคนซั่วๆ คนปากหมา คนสาดซั่ว คนบ่ดีคือสูเด้อ กูสิบอกให้เด้อ อีสาดหมา มึงอย่ามาเล่นกับช่องแฉ ช่องอวตารนะ กูสิบอกให้ มึงสิบอกว่าบ่มีไผรู้ มึงบ่รู้จักไผก็ถูก มึงเว้าถูก แต่ว่าคนทั่วโลกฮู้จักสู ฮู้จักชื่อเสียงเรียงนาม นามสกุล เดี๋ยวกูมาจัดอีสัตว์